หากเจอหลอดครีมที่นิ่มแบบนี้จะสกรีนลายเต็มพื้นที่ได้ไหม มาดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ พบกับเครื่องพิมพ์แพดสีสีที่เราจะใช้ในการสกรีนหลอดครีมที่มีลักษณะนิ่มแบบนี้กันค่ะ โดยเครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้จะรองรับระบบเก็บกลิ่น รองรับการติดตั้งถ้วย INKCUP คุณภาพสูง ทนทานต่อการใช้งาน เก็บกลิ่นได้สนิทสำหรับท่านใดที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน หรือเพิ่งดูคลิปนี้ไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ ว่าจะใช้งานยากหรือเปล่า ทางทีมงานนิจินเรามีบริการสอนใช้งานจนเป็นเลยค่ะ วันที่ไปสั่งเครื่องพิมพ์แพดทางทีมช่างจะสอนเทคนิคให้ลูกค้าพร้อมเปิดร้านได้เลยค่ะ มาดูที่เครื่องพิมพ์แพดกันต่อเลยค่ะ ในส่วนขั้นตอนการสกรีนหลอดครีมนี้ โจทย์ก็คือลายสกรีนที่จะมีขนาดเล็ก หลอดครีมที่มีความนิ่ม และสกรีนถึง สี่ สี โดยเรามีทีมงาน artwork ที่เชี่ยวชาญในการออกแบบและจัดทำไฟล์ลายสกรีนของลูกค้าให้สามารถทำงานบนเครื่องพิมพ์แพดนี้ได้ค่ะ มั่นใจได้เลยว่าเพลทแม่พิมพ์ที่ได้ สามารถทำงานร่วมกับเครื่องพิมพ์แพดได้เป็นอย่างดี ถ่ายทอดลวดลายออกมาได้ครบทุกลายเส้นทุกตัวอักษร และเครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้เรายังติดตั้งอุปกรณ์พิเศษนั่นก็คือชุดระบบอัดลมเข้าหลอดเป็นระบบออโต้ที่จะคอยทำการอัดลมเข้าไปในตัวหลอดครีมทำให้พื้นผิวของตัวหลอดครีมมีความตึง แน่น สามารถรองรับแรงกดจากลูกยางซิลิโคนในขั้นตอนสกรีนได้อย่างสบายๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าชิ้นงานของลูกค้าที่รับมาจะมีพื้นผิวลักษณะไหน ผิวโค้ง ผิวเรียบ เครื่องพิมพ์แพดสามารถรองรับการสกรีนลายได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ในการสกรีนหลอดครีมชิ้นนี้กับลายสกรีนที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เราทำความเร็วสกรีนได้ถึง เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นต่อชั่วโมง ถือว่าทำได้ดีมากเลยทีเดียว นี่เลยค่ะ ลายออกมาคมชัดสวยงาม สีไม่หลุดลอกอย่างแน่นอน แม้จะโดนเนื้อครีมของลูกค้าก็ตาม ช่วยเพิ่มมูลค่าให้สินค้าได้อย่างแท้จริงค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาครบเครื่องเรื่องงานสกรีน ติดต่อได้ที่บริษัทนิจินจำกัด